สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์เนี่ยวันนี้นะต้องบอกได้เลยค่ะว่าเหมาะกับในเรื่องของการติดต่อธุรกิจการค้านะคะ การมองช่องทางการลงทุนในกิจการต่างๆเนี่ยเรียกว่าได้ผลดีเลยทีเดียว แล้วคนโสดค่ะ ดวงรักเฮงนะ คุณจะได้พบคนที่ถูกใจค่ะการเงินของคุณยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยมองไม่เห็น สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยค่ะ มันจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอังคารน่ะ วันนี้ทำใจสักนิดนึงค่ะกับเรื่องงานเนี่ย มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ แล้วเตือนกันสักนิดว่าวันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนหรือไปตกลงร่วมหุ้นกับใครทั้งสิ้นนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาได้ค่ะการเงินเนี่ยเรียกว่ายังดีอยู่พอสมควรเลย รวมถึงเรื่องของโชคลาภค่ะ ที่วิ่งเข้ามาหาเรานะคะ เรียกว่าส้มหล่นยังได้เลยนะ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเหลืองสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีขาว เครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเพชรค่ะ คริสตัลนิลแล้วก็เครื่องเงิน เรียกว่าจะเป็นเครื่องประดับที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินกับโชคลาภให้เข้ามาหาเราเลยนะสำหรับท่านที่ต้องการหนุนดวงในเรื่องของโชคลาภและการเงินค่ะให้ไปขอพรกับแม่นางตะเคียน หลวงพ่อปาน องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเสริมดวงต้องการหนุนดวงในเรื่องของหน้าที่การงานนะ ให้ไปขอพรกับหลวงพ่อบ้านแหลม องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็หลวงพ่อสมหวังนะคะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ หรือเกิดในวันเนี้ย เวลาเราทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะ ให้ทำบุญที่ใส่บาตรพระประจำวันเกิดค่ะ แล้วก็ปิดทองฝังลูกนิมิตตรงนี้จะเกิดอานิสงส์ให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความมั่นคงนะ ข้อสำคัญนะ จะไปไหนมาไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะคอยปกปักรักษาคอยคุ้มครองเราค่ะ ชีวิตเราเนี่ยก็จะมีความราบรื่นนะคะ มีแต่ความเป็นมงคลเข้ามา อาหารนะจะใส่บาตรเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็ดีในนั้นนะต้องมีกล้วยค่ะนะคะ กล้วยไข่เชื่อม กล้วยบวชชี กล้วยหอมนะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะ ว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยทุกอย่างมันจะราบรื่นค่ะ ไร้อุปสรรค มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสี่ เลขหก เลขสาม เลขเก้า เลขห้า เลขสอง เน้นไปที่เลขสี่กับเลขหก ชุดจับคู่ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปด ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดหกแปดหก และมาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขหนึ่ง เลขแปด เลขเก้า เลขสี่ เลขเจ็ด เน้นไปที่เลขสองกับเลขหนึ่ง ชุดจับคู่ สองศูนย์สองสามสองห้าสองหก ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขเก้าเลขศูนย์เลขแปดเลขห้าเลขเจ็ดเน้นไปที่เลขสามกับเลขเก้าชุดจับคู่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม หก หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า ทุกท่านอย่าลืมนะคะอาจารย์รักษณ์เน้นเสมอๆว่าการให้ทานนะคะการทำบุญการให้ทานนะคะกับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากกับคนที่เขาลำบากกับเราเนี่ยมันจะเกิดอานิสงส์ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะมันจะทำให้เราการเงินคล่องมือทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือเราโชคลาภก็วิ่งหาเพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นทำบุญและให้ทานพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้นะอาจารย์รักษณ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกท่านรับทรัพย์รับโชคสวัสดีค่ะ